สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 16 มีนาคม 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,564.03 จุดนะครับ ลดลงไป 1.70 จุด หรือว่าติดลบไป 0.11% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ 88,000 ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ โดยตอนช่วงเช้านั้นดัชนีก็สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ในแดนบวกได้นะครับ แต่ว่าพอ เข้าสู่ช่วงบ่ายนะครับดัชนีก็มีการอ่อนตัวกันลงมานะครับ แล้วก็ ลงมาสู่ในแดนลบนะครับ สุดท้ายก็เลยปิดติดลบไปเล็กน้อย ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวกันเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ ก็ตามทางด้านของตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้นะครับ ที่ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ขณะที่ด้านของนักลงทุนเองก็ยังจับตาดูนะครับ เรื่องของการประชุมเฟดนะครับ ในวันที่ 16 แล้วก็ 17 มีนาคมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการประชุมในวันแรกนะครับ ก็ต้องติดตามกันดูนะครับ ว่าทางด้านของคณะกรรมการเฟดนั้นจะมีการปรับคาดการณ์ GDP ในปีนี้ขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็มีแรงหนุนนะครับ มาจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.9 ล้านล้านเหรียญนะที่ได้รับการอนุมัติไปแล้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ทางด้านของอัตราเงินเฟ้อนั้นมีการปรับเพิ่มสูงกันขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจทำให้ตัว dot plot นะครับ ซึ่งก็เป็นความเห็นของ คณะกรรมการเฟดแต่ละรายนั้นอาจจะมีมุมมองของตัวดอกเบี้ย ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาในระยะถัดไปนั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มการเงิน ท่องเที่ยวโรงแรม ยานยนต์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มเกษตร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เหล็ก Property Fund and REIT และก็กลุ่มพลังงาน โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ก็มีทางด้านของหุ้นสบายนะครับ วันนี้บวกขึ้นมาถึง 20% ด้วยกันนะครับ ก็เพิ่งย้ายมา จาก MAI นะครับ มา เทรดใน เซ็ตนะครับ เป็นวันแรกนะ ซึ่งพอมาวันแรกนี้ก็ปรับขึ้นได้อย่างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้เองนะก็ยังมีการขออนุญาตกับทางด้านของ ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ที่จะให้บริการเติมเงินเข้า wallet นะครับ เข้ากับ ตัว True Money ด้วยนะซึ่งก็น่าจะได้เห็นความชัดเจนนะครับ ในช่วงของ ปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็หนุนนะให้หุ้นสบายก็ปรับขึ้นมาแรงในวันนี้ ส่วนทางด้านของ HANA วันนี้บวกขึ้นมาได้ 9.71% แล้วก็ KCE บวกขึ้นมาได้ 3.72% ก็เป็นเรื่องของอานิสงส์ค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่ากันมาในตอนช่วงนี้ ส่วนทางด้านของบริษัท Next วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้แรง 9.24% ซึ่ง ทางด้านของผู้บริหารเองก็ มีการประเมินกันนะครับว่าผลประกอบการในปีนี้เนี่ยน่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ส่วนทางด้านของ Com7 วันนี้บวกขึ้นมาได้แรง 6.17% ผู้บริหารเองก็มีการตั้งเป้ายอดขายปีนี้ว่าจะเติบโตได้ไม่น้อยกว่า 10% แล้วก็มีโอกาสที่จะต่อยอดไปยังธุรกิจใหม่ๆจากการที่เข้าถือหุ้นบริษัท NCAP ซึ่งก็จะมีความชัดเจนนะครับภายในปีนี้เหมือนกัน ส่วนทางด้านของ Synnex วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 5.49% ทางด้านของกันกุลวันนี้ก็ยังคงแรงต่อเนื่องบวกขึ้นมาได้อีก 5.88% แต่ว่าในระหว่างวันเองก็ราคาหุ้นนั้นก็ปรับไป ได้แรง ได้ วันนี้ด้วยวันนี้ก็ ราคาหุ้นค่อนข้างจะผันผวนเลยทีเดียวเพราะว่า ในช่วงระหว่างวันเองก็มีการปรับไป ขึ้นไปได้แรง ซึ่ง กระแสเก็งกำไรในเรื่องของการแผนการปลูกกัญชาก็ยังสามารถที่จะหนุนราคาหุ้นวันนี้ให้ปรับกันไปกันขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงอีกวันหนึ่ง ส่วนทางด้านของ SIS วันนี้บวกขึ้นมา 11% ด้วยกันก็ได้อานิสงส์จากการที่ศาลประจำกรุงวอชิงตันนั้นไม่อนุมัติคำสั่งให้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐ มีการแบนทางด้านของเสี่ยวหมี่ แล้วก็ให้นำออกจาก blacklist ในทันทีซึ่งทางด้านของ SIS นี้ก็มี ส่วนแบ่งของเสี่ยวหมี่อยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 70% ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะพอทางด้านของเสี่ยวหมี่ไม่ได้ถูกแบนแบบนี้ก็เลยทำให้เรียกได้ว่า สินค้านะครับของ SIS เองก็น่าที่จะกลับมาขายได้ดีขึ้นนะครับจากทางด้านของสินค้าของเสี่ยวมี่ตรงนี้นะครับก็เลย ส่งผลให้ราคาหุ้นวันนี้ก็ปรับขึ้นไปได้แรง ส่วนทางด้านของ KSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.44% หลังจากที่มีการประกาศงบไตรมาส 1 ปี 63/64 ก็กำไรโตถึง 46% ก็มีการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมแล้วก็ต้นทุน มีการปรับตัวลดลงมา ส่วนทางด้านของไมโครวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.09% ผู้บริหารก็คาดการณ์ว่าปีนี้พอร์ตสินเชื่อนั้นจะขยายตัวได้ โตถึง 4,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ก็ได้อานิสงส์มาจากเรื่องของความต้องการสินเชื่อรถบรรทุกมือสองนั้นขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของเซเป้วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 10.58% ก็เป็นการเก็งกำไรกันมาอีกรอบนึงหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นค่อนข้างจะ laggard อยู่ แล้วก็ AEC วันนี้ราคาหุ้นไปชน ceiling กันอีกวันหนึ่งเป็นวันที่ 2 แล้วก็เป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างทุน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงราคา par เพื่อที่จะล้างส่วนต่ำมูลค่าหุ้น แล้วก็เป็นการล้างขาดทุนสะสมกันไปด้วย แล้วก็มีเรื่องของการแต่งตั้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่มา ส่วนทางด้านของหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Delta ราคาหุ้นติดลบไป 4.06% ด้วยกัน ก็ราคา ปรับลงต่อเนื่อง โดยทางด้านของหุ้น Delta นั้นน่าจะได้รับแรงกดดันมาจากทางด้านของการที่ฟุตซี่ มีการ rebalance แล้วก็กองทุน Passive Fund เองก็ลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้น Delta กันด้วย ราคาหุ้น Delta ก็เลยมีการปรับตัวลดลงมา ส่วนทางด้านของ STA ราคาติดลบไป 3.63% แล้วก็ T-RUB ติดลบไป 2.33% ก็ถูกขายทำกำไรหลังจากที่เมื่อวานนี้ ราคาหุ้นปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ MCOT ราคาหุ้นก็ติดลบไป 11.02% ก็ถูกขายทำกำไรหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเก็งกำไร เนื่องจากแผนฟื้นฟูองค์กร แล้วก็ SPCG วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.94% ก็ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ 65 สตางค์ต่อหุ้น แต่วันนี้เนี่ยราคาหุ้นติดลบไป 0.80 หรือว่า 80 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกับทางด้านของ Dilution Effect ที่เกิดกันขึ้นมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ